รีวิวระบบทัวร์คอนเสิร์ตของโชค มงคลแม่ว่าเขามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูยอดแน่นอน
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
นี่ครับ มีอะไรกันบ้างมาดูเลย อะไรมั่งเนี่ย อะไรนะ
มีแต่ของจีนครับ
นี่มือซาว
จีนล้วนๆ
จีนล้วนๆอะไรมั่งอะ
มีพริกไทย ซอสปรุงรส โอเคน้ำตาลแล้วแต่จะชอบครับ
แล้วแต่จะชอบเลย
โอ
Made in เซินเจิ้น นะครับดูเอา มิกก็มันเจอ X32 แหลก แล้วก็กลองนะครับกลอง สีเขียว ทาม่าเขียวเป็ดเขียวปี เขียวเหนียวซับ ครับ ใหญ่เลย นี่มือกีตาร์น้องบิ๊กสุดหล่อ ขายไปแล้วครับ ขาย Kemper ไปแล้ว อ้าวจะซื้อมาอีกแล้ว
แล้วกลับมา
<laughs> เอากลับมา
แล้วกลับมา
อันนี้มาอะไรเนี่ย Line 6อ๋อ Line 6นะครับ Line 6ยากกว่า Kemper อีกนะ <laughs> ยากกว่า Kemper อีก โอเคครับ มือคีย์บอร์ด Roland Juno DS จูโด DS พักนี้ไม่ค่อยโดนะ นานจะใกล้หน้าหนาวแล้วนี่หดใหญ่เลย ยอด percussion ครับ กา2ใบ pad 1อัน ซิมาเลต1อัน1ชุด ลาเบล อ้าวแถบนี้ไปไหนกันหมด <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปฟัง sound กันครับผม ไป นางโชคมาแล้วครับนั่งอยู่ตรงนี้ครับมารอ sound check อยู่ครับ มากับลูกชายนะครับ วันนี้มา sound check ด้วยตัวเองเลยครับสุดยอด เดี๋ยวเรามาฟัง sound check กันครับผม ไป ครับเมื่อกี้ลืมถ่ายทรอมโบนนะ มีสไลด์ทรอมโบนด้วย ตอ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  ครับนี่ไม่เจอเบสแล้ว ขออนุญาตนะครับ ครับ สควอเออร์
อายเลยครับอายเลย
อย่างจ้าบสุดยอด
ออกเหมือนต้นหอมตั้งตา โทรมาทุกคืนนะรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปไปต้องใจสมรวยลืมคำช้ำใจสมรวยลืมคำโซโล่ ดังรับนางรำ เรียนเชิญลูกอาโทมา เถิดร้ายจะได้ความเสื่อ ที่คนเขาลือลือไปแล้วทั้งบางระกำ ว่าเรารักกันรักกันและจนชื่นจนทำเมารักจนหอมรักจนหอมตั้งตา อาโทมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม นางรำมาข้างหน้าด้วย ต่อไปรักกัน คุณแม่จะแจกตังค์ ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำจะลงตรงไหน อย่าเอาไปในจังหวะรำวงกันแล้วกันนะครับโอ้ยขอบคุณสำหรับพวงมาลัยล้นหลามซะเหลือเกินนะฮะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะ ยังเดินเด็กอยู่ที่ตอนนี้ แม่ครัวจ๋าแม่ครัวจ๋าขอเสียงหน่อยจ้า โอ้ยอยู่ไหนเนาะแม่ครัว คุณแม่สวัสดีนะครับ อานางรำต่อแถวฮะเดี๋ยวคุณแม่เขาแจกทิปนะโอ้โห แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่จะไปกินด้วยแกงมะละกอของพี่กินสักถ้วยไปกินข้าวสุกกับน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวจ้าอย่าว่าพี่เสียใจ บ้านอยู่ใกล้กันมองเห็นและทุกวันทุกคืน ในครัวตรงนั้นมัน กับพี่รำวงสระบุรีคนนี้ในหน้าใจมาแต่หน้าสามเชียวบังเอิญละที่ได้เมื่อไรจะรำถูกไปรักเจ้าขวัญใจสระบุรี วันนี้ขอบคุณคุณแม่ด้วยขอบคุณแม่งานด้วยนะครับขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดี ถ้ามวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแสงก็ใส่เสื้อลายสาวให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิระบาดคนดีแล้วมารำจูจีแล้วก็หนุ่มเมืองเรียววิหารแดงใจ เดียวไปอื่นนะเสียวประคอยคู่
นอนคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจ
รำ
ดำแกงคอยลืม
นอนแค่และช้ำหัวใจ
นอนพูดถึงสุดสอง
ยังไงฮะ
พี่จ้ามารำไกลๆใจ
ขยับมาใกล้ๆกัน มาสิไวๆมารำหน่อยสิ เรียนเชิญเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง ออกมารำวงด้วยกันเด้อ ยาวไปครับรอบนี้ รอบที่สี่ครับรำวงดาวพระศุกร์ครับ โอ้ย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  คนไหนรำสวยๆขอให้ถูกหวยงวดนี้กันทุกคนเด้อ เยี่ยมมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้โห มาเราร้องเพลงลำลำมาได้รำที่หาถึงข้าวมาสุขสนุกกันนาเยาวยนวิญญา
ดาวดาวสุขสมน้ำสมสุขสนุกที่ลมอยู่ตลอดชม
ความรักทุกคนสมัครไปดี
สุขที่ชื่นชม
เพลงป้าเพลงป้าเพลงป้า
เรามาสุขใจที่เรา
รักที่ชมอารมณ์สุขเอ่ยขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพวงมาลัย โอ้โห เหนียวแน่นทุกคนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นายกหรือเปล่า
มามาเราร้องเพลงลำลำมาได้รำเฮฮาถึงข้าวกระสุขสนุกกันนะเยาวยนวิญญา
ดาวดาวสุขสมน้ำสมสุขสนุกที่ลม
อยู่ตลอดชมความรักทุกคนสมัครปากไปดีอารมณ์วันนี้สุขี ยังไงเพลงป้าเพลงป้าเพลงป้า
เรามาสุขใจที่เรา
รักที่ชมอารมณ์สุข
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ขอให้เจ้าภาพรวยรวยรวยนะฮะขอให้เจ้าภาพอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ อะไรนะแจกทั้งวงเลยใช่ไหมคุณแม่ อันนี้ติ๊บรวมอาจารย์บอสเก็บไว้ฮะ โอ้โห
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู